การที่ว่าคุณเนี่ยจ้างช่างแล้วมา renovate บ้านเนี่ยแล้วทำไมช่างเขาถึงชอบทิ้งงาน เพราะอะไรมันยากตรงไหนหรือเป็นเพราะอะไร สังเกตในตัวบ้านเนาะฝ้าที่เราก็ทำการขึ้นฝ้ายิปซัมแล้วนะครับบางจุดเราก็เหลือไว้เช่น ในจุดของท่อระบายน้ำของห้องน้ำนะครับอิฐแดงตรงนี้มันจะคล้ายๆกับเรื่องของผนังโครงสร้างแล้วนะครับอย่าไปยุ่งกับมันเยอะนะครับแล้วเดี๋ยวมันจะมีปัญหาผนังจะร้าวผม renovate ผมบอกช่างเลยมากสุด drop ได้กี่เซนช่างบอกว่า7เซนผมบอกว่าได้5-7 เซนผมลดเลเวลลงมาให้อีกถอยหลังอีกนิดนึงเพื่อที่จะให้ช่างทำงานง่ายขึ้น ตรงนี้มอบเป็นไอเดีย เพราะว่าถ้าคุณตึงอย่างเดียวเลย แบบเดียวเลยยากจริงคุณผู้ชม แต่ว่าด้วยอุปสรรคบางอย่างเนี่ยมันแก้ไขไม่ได้ ก็ต้องยืดหยุ่นเอื้ออำนวยต่อการเพื่อที่จะให้งานเนี่ยเดินต่อไปได้นะครับ สวัสดีครับ ผมโบ๊ทสาโรจน์ส.แสงทองการช่างครับ วันนี้อยู่กับรายการบ้านร้างสร้างรายได้ รายการบ้านร้างสร้างรายได้นะครับ หลังนี้อัปเดตกันแบบทีๆรัวๆเลยคุณผู้ชม หลังนี้นะครับ ตอนนี้ผมให้ช่างเนี่ยลุมเขาเรียกว่าลุมทุกฝ่ายอะนะครับ ไม่ว่าจะเป็นช่างสี ช่างเหล็ก ช่างปูน ช่างก่อนะครับ แล้วก็ช่างรื้อถอน คือแบบช่วยกันทำเต็มที่เลย สังเกตไหมงานนี่ไปไวมากๆคุณผู้ชม ถ้าใครจำกันได้นะครับ หลังที่ผมมาถ่ายเนี่ยหลังเนี้ยถ่ายไปประมาณสักผมออกอากาศเกือบทุกสัปดาห์นะ ตอนนี้ออกอากาศน่าจะเป็นสัปดาห์ที่ 4 ติดต่อกันแล้วไม่ก็3เนี่ยทำมาประมาณสัก 1 เดือนคุณผู้ชมมีความเปลี่ยนแปลงไปอย่างมากเลย ดูจากภายนอกนะ ภายนอกเนี่ยหลังคาด้านบนเนี่ยเราทา roof seal นะฮะหรือที่เรียกว่าการรั่วซึมของหลังคานะครับเราจะใช้ TOA ผลิตภัณฑ์ที่เขาเป็นสปอนเซอร์ให้กับเรา แต่คลิปนี้ไม่ได้เป็นสปอนเซอร์ แต่ก็อยากสนับสนุน เพราะว่าเขาจริงใจแล้วก็เขาก็ให้ผลิตภัณฑ์เรามาใช้ด้วยนะครับ ตรงนี้ทาให้หมดแล้วด้านบน roof seal แล้วเราเลือกใช้สีขาว อันนี้คือไม่ต้องใช้สีจริงทาทับเลยคุณผู้ชม มองมาด้านล่าง เราก็เลือกใช้สีขาวเหมือนกันคุณผู้ชม สีขาวตรงนี้ที่เราใช้เนี่ยเป็นสีสำหรับภายนอกนะครับ แล้วก็เป็นสีที่เราใช้ทาให้กับลูกค้านะครับ ผมก็เอาเหลือๆนี่แหละครับของลูกค้าเนี่ย อันนี้เขาสารภาพเลยเพราะว่าบางทีเนี่ยเราทาให้ลูกค้าเสร็จเหลือครึ่งถังครึ่งถังแล้วก็มาเก็บไว้ในสต็อก และเราก็ไม่ได้เอาไปใช้หน้างานใหม่นะ หน้างานใหม่นี่คือเราเปิดถังใหม่ให้หมดเลย ดังนั้นเนี่ยของเหลือๆเนี่ยเราก็คิดว่าเราจะใช้เป็นประโยชน์นะครับ บางทีเราก็ไปบริจาคให้กับโรงเรียนหรือไม่ก็วัดนะ แต่ส่วนนี้เนี่ยเราก็เอามาใช้ของเราก่อนนะครับ เอาแบบส่วนเหลือๆมาใช้ก็ทาภายนอกซึ่งมันทาได้นะ แล้วก็คุณภาพดีด้วยเพราะว่าเราให้คุณภาพกับลูกค้าคือ TOA Shield 1 Base A ก็คือเกรดรองท็อปจาก Super Shield นะครับ ทีนี้ต่อมานะครับเราเลือกใช้โทนขาวแต่ว่าขอบหน้าต่างของเราเนี่ยเราจะใช้เป็น white oak หรือที่เรียกว่าสีแบบสไตล์มินิมอลนะครับหรือ Japanese style นะที่ผมมาถ่ายมุมนี้เพราะว่าด้านหน้าเนี่ยต้นไม้ของตัวบ้านเนี่ยยังบังอยู่เรายังไม่ทำการย้ายต้นไม้นะครับก็อยากให้เห็นมุมนี้ก่อน แล้วก็อีกมุมหนึ่งคุณผู้ชมนี่เลย อันนี้คือเพื่อนบ้านของเรานะครับ ต้องบอกว่าโอ้โหผมทำบุญมาดีนะ ทีแรกเนี่ยเราก็เคยถ่ายคลิปไปเนาะว่าการซื้อบ้านเนี่ยควรเลือกทำเล ควรดู location แล้วก็ควรดูเพื่อนบ้านด้วยนะครับ เพื่อนบ้านที่ติดกับผมฝั่งนู้นนะฮะบ้านเหลืองๆนั่นนะเป็นบ้านของ ตำรวจนะครับ เป็นบ้านของคุณตำรวจเกษียณแล้วเขาก็นิสัยดีมากนะครับ แล้วก็ฝั่งนี้นะครับ ตอนนี้เนี่ยเขามาถมดินแล้วเขาก็ทำรั้วแล้วนี่เดี๋ยวเขาจะขึ้นรั้วก่อรั้วอย่างสวยงามเลย ดังนั้นเนี่ยทั้งสองแปลงขนาบข้างของผมเนี่ยสบายแล้วนะครับ สบายใจแล้ว เพราะว่าทีแรกซื้อมาก็กังวลใจแต่ตอนนี้สบายใจแล้ว เพราะว่ามีเพื่อนบ้านดีๆอยู่นะครับอันนี้คือไอเดียนะที่เคยอธิบายไปแล้วประมาณสัก 2-3 คลิปอะนะครับ ซึ่งคลิปก่อนๆจะอธิบายเรื่องเพื่อนบ้านด้วย เรื่องของทำเลด้วยในการเลือกซื้อบ้าน การซื้อบ้านที่อยู่ในสภาพแวดล้อมที่ดีเอื้ออำนวยนะครับ จะส่งผลให้บ้านหลังนี้ มีมูลค่าเพิ่มขึ้นตามสภาพแวดล้อมนั้นๆนะครับ ถ้าทำเลดีนะครับ แต่เพื่อนบ้านรอบๆแต่สภาพแวดล้อมไม่ดีก็ไม่ควร แล้วก็ทางเข้าด้วยนะครับ ใครจำมาได้ว่าทางเข้าผีสิงอ่ะมีบ้านร้างมีตึกร้างคุณชอบไหมอ่ะเมื่อคุณต้องขับรถผ่านเข้าออกอย่างเงี้ยทุกๆวันนะครับถ้าใครอยากรู้รายละเอียดย้อนไปดูได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ด้านล่างนี้ไว้ ตรงนี้คือบ้านผมแล้วก็ฝั่งตรงข้ามคุณผู้ชมนี่เลยเขาก็สร้างรั้วเสร็จหมดแล้วโอ้โหเป็นรั้วคอนกรีตสวยมากถมสวยมากเลย ดังนั้นผมหายห่วงแล้วบ้านผมสบายใจได้อย่างแน่นอนนะครับ ส่วนวันนี้นะครับผมจะพามาคุยเกี่ยวกับอันนี้ต้องบอกเลยนะครับ จะมาคุยเกี่ยวกับการที่ว่าคุณเนี่ยจ้างช่างแล้วมารีโนเวทบ้านเนี่ยแล้วทำไมช่างเขาถึงชอบทิ้งงาน เพราะอะไรมันยากตรงไหนหรือเป็นเพราะอะไรเดี๋ยวคลิปนี้จะอธิบายให้ฟังนะครับ ตามมาครับ ตอนนี้ผมก็มาเดินมาด้านในคุณผู้ชม ใครจำกันได้นะเสาต้นนี้ โอ้โหผุพังเป็นรูนะครับ แล้วก็ระเบิด อิฐนี่หลุดกระจายเลยตากล้องมาดูใกล้ตอนนี้ skim ขัดเรียบเนียนไปหมดแล้ว สวยงามเลย เสาต้นนี้ก็มีการเปลี่ยนแปลงไปแล้วนะครับ สวยงามทั้ง4ด้านเลยนะด้านนี้ก็สวยงาม ประมาณนี้ อันนี้คือเรา skim เฉยๆเรายังไม่ได้ทาสีจริงนะครับ เดี๋ยวเราจะกระดาษทรายขัดอีกรอบหนึ่งนะเสาต้นนี้ก็ skim ได้แก้ได้ ทีแรกอะผมว่าจะเอาเหล็กมาค้ำแต่พอดูไปดูมาเสาเนี่ยมันไม่ได้ใหญ่ขนาดนี้ เสาจริง ๆ แล้วเนี่ยเสาคานเหล็กเนี่ยมันอยู่ข้างในส่วนที่มันใหญ่อย่างเงี้ยเขาทำการก่ออิฐล้อมอะทำให้มันใหญ่ จริง ๆ เสาไม่ได้ต้นใหญ่นะ แล้วอิฐที่มันก่อล้อมอะมันแตกกระเทาะเราก็เลยแก้งานเรียบร้อยแล้วนะครับ ตรงนี้ในส่วนของด้านนอกเนี่ยเราทาสีเกือบหมดแล้ว ผมจะพาไปดูด้านในนะครับ บ้านเนี่ยเข้าได้2ทางนะเข้าทางประตูใหญ่ก็ได้ตรงนี้เป็นประตูเล็กนะ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเป็นบ้านสมัยก่อนเนี่ยเขาก็จะทำประมาณนี้แหละมีทางเขาเรียกว่าทางลัด แล้วก็ประตูใหญ่ อันนี้คือประตูที่เรื่องของฮวงจุ้ยอะไรก็ว่าไปนะครับ สังเกตในตัวบ้านเนาะฝ้าที่เราก็ทำการขึ้นฝ้ายิปซัมแล้วนะครับ บางจุดเราก็เหลือไว้เช่น ในจุดของท่อระบายน้ำของห้องน้ำนะครับ ส่วนผนังทาสีเสร็จหมดแล้วด้านใน เหลือเก็บรายละเอียดเช่นเก็บรายละเอียดขอบหน้าต่างอะไรประมาณนี้นะครับ ถ้าใครจำกันได้นะคลิปแรกๆเลยนะครับ ที่ผมมานี่คือโอ้โหผนังนี่ดูไม่ได้เลยนะครับ ตอนนี้ขาวเนียนโพลนไปหมดแล้วนะครับตรงนี้ก็เรียบร้อยแล้ว ใครจำกันได้ที่ผมเอา ที่เขาเรียกว่าอะไรไม้อะมันกระเทาะสีอะที่สีมันติดตอนนี้นี่กระเทาะเสร็จขัดเสร็จแล้วเรียบร้อยแล้ว แต่บางจุดเนี่ยถ้ามันยังไม่สวยงามเราก็จะทำให้ช่างเนี่ยทำการแก้งาน แต่ต้องบอกกันนะครับว่างาน renovate เนี่ยมันมีงานเป็นเปอร์เซ็นต์ หมายความว่าถ้างาน 100% เลยนะครับราคาค่าใช้จ่ายจะสูงมากยกตัวอย่างเช่น สมมุติว่าผนังตรงนี้นะครับนะผนังอันนี้ก็ได้อันนี้ก็ได้อันนี้จะเห็นชัดหน่อยผนังเนี่ยคือเราทาทับผนังเดิมนะครับคือเราไม่ได้ skim ผิว คือผนังเดิมเป็นยังไงอ่ะเราทาทับเลยแต่อันไหนที่มันแตกร้าวเรา skim เป็นจุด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 นะครับผนังมันเลยจึงเป็นแบบนี้คุณผู้ชมนี่อันนี้คือที่ skim เห็นไหมอันนี้คือรอย skim อันนี้คือไม่ได้ skim มันจะเป็นยุบยุบแล้วก็เนียนๆบ้างนะครับแบบนี้เขาไม่ได้เรียกว่างานร้อยนะครับถ้างานร้อยเนี่ยเราต้องทำการ skim ทั้งผนังก็คือเอาปูน skim เนี่ยมา skim ใหม่ ซึ่งจะยากมากแล้วก็ใช้เวลานานมากพอ skim เสร็จรอแห้งพอแห้งเสร็จเราต้องเอากระดาษทรายขัดนะครับแต่ว่าการทำแบบนี้ไม่ใช่งานร้อยไม่ใช่งานร้อยแต่ว่าไม่ใช่ว่ามันไม่สวยนะถ้ามองไกลๆถ้าคุณไม่ได้เพ่งเนี่ยมันไม่มีอะไรเลย มันไม่มีอะไรเลยแต่ถ้าคุณมองใกล้ๆแล้วคุณเพ่งเนี่ยอีกเรื่องหนึ่งนะครับส่วนผนังบ้านเนี่ยผมต้องบอกก่อนว่าช่างเนี่ยเขาก็เลือกที่จะรับราคาเนี่ยหลายเกรดหลายแบบ ถ้าเป็นช่างทั่วๆไปเนี่ยส่วนมากเนี่ยถ้าเขาอยากได้งานเขาก็ตีต่ำนะครับพอตีต่ำเสร็จงานก็จะออกมาไม่ใช่งาน skim ทั้งหมด อันนี้ต้องอธิบายก่อนนะครับในส่วนของการทาสีเนี่ยนะครับไม่ว่าคุณจะจ้างบริษัทใหญ่ขนาดไหนนะครับเขาก็จะมีเรื่องของการเก็บค่าใช้จ่าย แต่ถ้าเขาไม่ได้ระบุมาในสัญญาว่ารวมค่า skim เนี่ยเขาจะทาทับแบบนี้แหละเขาก็จะทาสีรองพื้น อันดับแรกก็คือเขาจะทำความสะอาดก่อนทำความสะอาดนะครับขัดโป๊ตามจุดที่มันแตกร้าวแล้วก็ทำการทารองพื้น จากนั้นเนี่ยเราก็ทาสีจริง แต่ถ้าคุณบอกว่าอยากได้บ้านเนียนกริบผนังเนียนกริบทั้งหมดเลย ก็คือต้อง skim ทั้งหมด อันนี้มันจะมีค่าใช้จ่ายเรื่องของการ skim ผิวเข้ามา อย่างที่ผมเรียนให้ทราบไม่ว่าคุณจะจ้างที่ไหนก็แล้วแต่ ถ้าเขาไม่ได้เขียนว่า skim เนี่ย อันนี้คุณต้องเข้าใจนะเขาจะทาทับสีเก่าให้คุณนะครับ ดังนั้นเนี่ยมันก็มีหลายหลายเกรดในการ renovate นะครับ ทีนี้ปัญหามันอยู่ตรงนี้ข้อที่คุณเจอกันบ่อยๆก็คือ ช่างมักจะทิ้งงานนะครับ ช่างในที่นี้เนี่ยถ้าคุณไม่เข้าใจช่างนะ เช่น ถ้าคุณจ้างกับช่างโดยตรงไม่ได้ผ่านบริษัทนะ คุณไปคุยกับเขาว่าทาสีผนังหมด แต่ในใจคุณอ่ะคุณอาจจะคิดว่าอุ้ยช่างคง skim ให้ทั้งหมดแหละ สุดท้ายแล้วพอไปเจอผนังเอ้ยทำไมตรงนี้มันเนียนทำไมตรงนี้มันไม่เหมือนกัน มันไม่เนียน ก็จะเป็นประเด็นที่ว่าช่างเนี่ยเขารับงานกับคุณมาประมาณนี้ แล้วพอคุณไปเพิ่มเสร็จเนี่ยช่างเขาก็รู้สึกว่าเขาไปไม่ได้ บางคนช่างบางคนไม่พูดนะ พูดน้อยแล้วก็หายไปเลย อันนี้คืออีกประเด็นหนึ่งก็คือก่อนทำสัญญาจะต้องคุยกันให้เคลียร์ให้ชัดเจนนะครับ แต่ถ้าคุณทำสัญญากับบริษัทเรานะครับ ส่วนมากถ้าเป็นงานทาสีเนี่ยต้องบอกให้เลยว่าเรา skim ไม่เฉพาะบางจุดที่มันแตกร้าว แต่ถ้าคุณบอกว่า request เลยขอ skim ใหม่ทั้งหมดเนี่ย ตรงนี้ค่าใช้จ่ายจะสูงมาก แต่ผมบอกนิดนึงนะ มันไม่ได้มีความจำเป็นขนาดนั้นที่ว่าจะต้อง skim ใหม่ทั้งหมด อันนี้ในมุมมองผมนะ เพราะว่าผนังเดิมเนี่ยในหมู่บ้านจัดสรรสมัยใหม่นะ สมัยใหม่เลยนะครับเขา skim มาให้อยู่แล้ว ดังนั้นเนี่ยมันไม่ค่อยมีปัญหาหรอก แต่ถ้าเป็นหมู่บ้านจัดสรรสมัยเก่าเนี่ยนะครับเขาไม่ได้ skim มาให้เขาแค่ฉาบเรียบ แล้วก็เอาเกียงขัดแค่นั้นเอง อันนี้คือบ้านเก่าอายุเกือบเกือบ30 ปี อยากให้เข้าใจแบบนี้นะครับอ่ะอันนี้คือหนึ่งประเด็นนะ ต่อมานะครับผมมาที่หลังบ้านใครจำกันได้นะหลังบ้านตรงนี้เนี่ยเดิมทีเนี่ยมีฝ้าเก่ามากมีหลังคาเก่ามากดูอึมครึมดูมืดดูแบบว่าไม่กล้าเข้ามาอยู่อะนะครับผมเองผมยังไม่ค่อยกล้าเข้ามาถ่ายคลิปเลยตอนแรกๆคือมันน่ากลัวมากคุณผู้ชมแต่ตอนนี้พอเรารื้อออกไปหมดแล้วเนี่ยแสงสว่างส่องเข้ามาเนี่ยก็รู้สึกว่าโปร่งรู้สึกโล่งนะครับและตรงนี้เนี่ยผมก็จะทำการเก็บโครงเหล็กก็คือใช้โครงเหล็กเดิมนี่แหละเราจะเก็บรอยเชื่อมต่างๆที่มันเป็นสนิมแล้วก็ทำการทาสีกันสนิมจากนั้นเนี่ยเราทำการเสริมเหล็กแล้วก็ใส่รางน้ำต้องบอกว่าเจ้าของบ้านเดิมเนี่ยเขาไม่ได้ใส่รางน้ำนะเวลาฝนตกนะครับน้ำก็จะลงไปที่เพื่อนบ้านข้างๆหรือแปลงที่ดินข้างๆซึ่งรอบๆบ้านเนี่ยเดิมทีผมเดาว่ายังไม่มีคนมาอยู่แหละเขาก็เลยปล่อยน้ำลงไปที่ดินคนอื่นเขาแต่เวลาผม renovate เนี่ยผมจะทำการใส่รางน้ำนะครับเพื่อที่จะป้องกันเพื่อที่จะไม่ให้ทะเลาะกับเพื่อนบ้านอันนี้คืออีกหนึ่งประเด็นนะคุณผู้ชมจะต้องคุยกับช่างให้เคลียร์นะว่าในการทำหลังคาตรงนี้เนี่ยถ้าเราบอกว่าแค่เปลี่ยนหลังคาช่างก็จะเปลี่ยนแค่หลังคานะครับเราอย่าไปคิดไปเองนะครับว่าช่างเขาจะใส่รางน้ำใส่อะไรให้อันนั้นอ่ะมันก็จะมีค่าใช้จ่ายตามรายการออกไปนะครับดังนั้นคุยให้เคลียร์แต่ถ้าคนที่ไปแนะนำคุณนะครับของบริษัทเราแล้วกันเป็น project planner เข้าไปแนะนำคุณเนี่ยเขาจะเข้าไป survey แล้วเขาก็จะไปดูว่าในส่วนนี้เนี่ยอาจจะต้องมีรางน้ำด้วยนะหรือคุณก็สามารถแจ้งกับเขาได้เลยว่าอันนี้ใส่รางน้ำเพิ่มรางน้ำให้พี่ด้วยนะมันสามารถทำได้ไหมมันใช้โครงเดิมได้ไหมถ้าใช้ไม่ได้อาจจะต้องรื้อใหม่แต่อย่างเงี้ยเขาขึ้นโครงไว้เนี่ยโครงเดิมมันเป็นกระเบื้องลอนคู่ถ้าเปลี่ยนเป็นเมทัลชีทเนี่ยสามารถทำได้ต้องบอกว่าเมทัลชีทเนี่ยอัตราการ slope เนี่ยมันนิดเดียวนะครับเราใช้การ slope ของกระเบื้องลอนคู่นี่คือเหลือๆเลยแต่อาจจะต้องเสริมเหล็กในบางจุดนะครับดังนั้นเนี่ยในการ renovate ผมแนะนำนะครับถ้าจะให้ชัวร์เลยนะครับรื้อโครงแล้วทำใหม่ดีกว่าขึ้นโครงแล้วทำใหม่ดีกว่าแต่ถ้าคุณอยากประหยัดนะครับคุณก็ต้องให้ทางโปรเจกต์เนี่ยเข้าไปแนะนำว่าควรเสริมตรงไหนควรยังไงนะครับอะไรประมาณนี้เนาะตรงนี้เคาน์เตอร์นะครับเคาน์เตอร์ในส่วนนี้นะครับต้องบอกให้เลยว่าถ้าเราเนี่ยทำการ renovate เนี่ยเราจะไม่ทุบทิ้งนะเราจะเลาะกระเบื้องออกแล้วเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนนะครับกระเบื้องตัวนี้เป็นกระเบื้องแกรนิโต้นะครับก็จะดูใหม่และสวยและ modern ด้วยเดี๋ยวรอดูชมกันนะครับในส่วนของตรงนี้นะครับมองไปด้านบนนะครับนี่ช่างกำลังทำงานอยู่เลยนะครับอาจจะหวาดเสียวนิดนึงนะจริงๆแล้วเนี่ยนะครับช่างเขากำลังเก็บสีเชิงชายนะฮะสีเชิงชายเนี่ยอาจจะต้องยืนบนเหล็กเนี่ยแล้วก็ทาอาจจะทาง่ายหน่อยสีฝ้าสีเชิงชายอะไรประมาณนี้แต่บนหลังคาเนี่ยช่างเขาจะปีนขึ้นไปแล้วค่อยๆไล่ทานะครับสีที่ทายากสุดก็คือข้างบนหลังคาสุดนู่นเลยเพราะว่าหนึ่งเลยต้องยืนตากแดดทั้งวันอาจจะเป็นลมร่วงลงมาได้ดังนั้นเนี่ยอาจจะต้องหาช่วงเวลาที่เหมาะๆและที่สำคัญก็คือหน้าฝนเวลาฝนตกเนี่ยสีบนหลังคาเนี่ยทายากมากเช่นถ้าคุณกำลังทาอยู่แล้วฝนตกเหมือนนับหนึ่งใหม่เลยนะครับตรงนี้มอบเป็นไอเดียอีกอันนึงก็คือห้องน้ำเนี่ยครับผมทำการแบ่งสัดส่วนใหม่นะครับเราจะทำการทำพื้น drop ลงไปเพื่อที่จะเป็นโซนอาบน้ำแล้วก็จะมีโซนชักโครกเหมือนเดิมชักโครกเราเปลี่ยนใหม่ส่วนตรงนี้ที่เลอะๆเทอะๆนะครับเราจะทำการรื้อกระเบื้องผนังใหม่แล้วก็ใส่อ่างล้างหน้าอาจจะกล้องมามุมนี้ นี่นะครับผนังตรงนี้นะครับเราทำการสกัดกระเบื้องออกกระเบื้องพวกนี้เวลาติดนานๆแล้วผมจะบอกให้นิดนึงว่าบางทีเนี่ยมันอาจจะออกไม่หมดนะถ้าเราไปสกัดไปฝืนมันเนี่ยอาจจะไปเจออิฐแดงตรงนี้ดูใกล้นะฮะ อิฐแดงตรงนี้มันจะคล้ายๆกับเรื่องของผนังโครงสร้างแล้วนะครับอย่าไปยุ่งกับมันเยอะนะครับแล้วเดี๋ยวมันจะมีปัญหาผนังจะร้าวแล้วก็จะเป็นปัญหาระยะยาวดังนั้นเนี่ยพวกนี้นะครับสกัดให้เป็นเขาเรียกว่าอุกกาบาตหรือเรียกว่าสลัดดอกก็ได้แล้วก็เอาปูนกาวปูทับได้เลยตรงนี้ไม่ได้มีปัญหาแต่อย่างใดปัจจุบันปูนกาวคุณภาพสูงมากซึ่งในส่วนนี้คุณจะต้องเข้าใจช่างด้วยนะครับไม่ใช่บอกว่าช่างยกตัวอย่างเช่นกลับไปที่เดิมก่อนอันนี้ก็คืออยากให้ท่านสองบ้านบางท่านเข้าใจเพราะว่าบางทีมันไม่ออกนะอย่างเงี้ยมันสกัดไม่ได้แล้วคุณผู้ชมมาดูได้เลยสกัดไม่ได้แล้วนี่สกัดไม่ได้แล้วสกัดไม่ได้แล้วถ้าสกัดอีกมันจะไปเจออย่างนี้แล้วแต่ถ้าแยกเนี่ยมันไม่ได้เลือกแยกได้นะเช่นคุณเอายางลบดินสอที่คุณเขียนอยู่ลบไปจุดๆอ่ะอันนี้คือถ้าสกัดเสร็จอาจจะทะลุออกไปได้เลยดังนั้นเนี่ยเขาจะสกัดพอประมาณแล้วเดี๋ยวจะเอาปูนกาวปูทับโดยส่วนมากงานรีโนเวทจะเป็นประมาณนี้ถ้ารื้อกระเบื้องผนังนะครับอันนี้ฝากเอาไว้แต่ถ้าบางที่เนี่ยถ้าสกัดออกก็จะสกัดพยายามสกัดออกให้เยอะที่สุดนะครับเข้าใจคร่าวๆเนาะอันนี้ก็คือเหตุผลหนึ่งนะครับถ้าคุณแบบว่าไป request ว่าจะต้องสกัดให้เกลี้ยงให้เรียบเนียนแล้วก็ปูนกาวใหม่ผมบอกให้เลยว่าช่างเนี่ยอาจจะหนีกลับบ้านได้นะครับไอ้ตรงนี้เล่าให้ฟังก่อนเพราะว่าอยากให้เข้าใจความเป็นไปของหน้างานด้วยนะครับ ตอนนี้นะครับขึ้นมาบนชั้น2แล้วใครจำผนังตรงนี้ได้บ้างโอ้โหเดิมทีผมนึกว่าผมอยู่แบบบ้านแบบบ้านร้างแบบจริงๆอ่ะก็คือเห็นอิฐบล็อกเห็นลายอะไรหมดเลยตรงนี้เนี่ยเราใช้อิฐบล็อกเดิมเขาเลยนะเราแค่ฉาบปูนแล้วเราก็ skim ผนังใหม่แล้วก็ทำการเก็บสีตรงนี้เรียบเนียนละเห็นไหมไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยเหมือนแบบเป็นบ้านปกติเลยนะครับดังนั้นเนี่ยตรงนี้เนี่ยทำให้ดีทำได้อยู่แล้วนะครับก็คืองาน renovate เนี่ยคุณก็ต้องเข้าใจนิดนึงเพราะว่าบางทีเนี่ยถ้าเราทำไม่ดีนะครับมันก็ต้องบอกว่ามันงานก็จะฟ้องแต่บางงานเราทำดีแล้วนะครับโดยเฉพาะถ้าเราแบบเก็บงานดีแล้วแต่ด้วยงาน renovate เนี่ยคุณผู้ชมมันอาจจะไม่ได้เหมือนใหม่ 100% นะครับบางจุดมันก็ได้ใหม่ 100% นะตรงนี้ต้องเข้าอกเข้าใจกันซึ่งผนังตรงนี้เราสามารถทำให้แบบเหมือนใหม่ได้เลยเห็นไหมดังนั้นแล้วแต่บางจุดนะครับเดี๋ยวเราไปดูด้านในดูว่าช่างกำลังทำอะไรอยู่นะตอนนี้ช่างกำลังถอดโคมไฟนะฮะอันนี้เป็นโคมไฟสมัยโบราณโคมไฟซาลาเปาซึ่งต้องบอกให้เลยว่า วัสดุที่ใช้ทำโคมไฟเนี่ยแพงกว่าปัจจุบันมากปัจจุบันเนี่ย300 400ได้ซาลาเปาลูกใหม่แล้วอันนี้โคมอันนี้ผมว่าน่าจะเป็นพันเพราะว่าตัวเกลียวที่ช่างกำลังหมุนอยู่เนี่ยอันนี้ก็น่าจะเป็นโลหะแล้วก็ตัวโคมที่ช่างกำลังเอามือดันอยู่เนี่ยอันนี้น่าจะเป็นแก้วนะครับดังนั้นเนี่ยแต่ก่อนเนี่ยนะครับกว่าเขาจะผลิต product ได้แต่ละอันเนี่ยก็คือใช้วัสดุที่ค่อนข้างแพงแล้วก็มีมูลค่านะอันนี้เล่าให้ฟังก่อนจริงๆอันนี้ผมถอดแล้วทิ้งนะแล้วก็ถ้าช่างขอเราก็ให้หมดนะครับผมเป็นสไตล์นี้ตัวอย่างอย่างตรงนี้อ่างน้ำนี่ อ่างน้ำอันนี้เป็นโลหะฟังผมดีๆนะเป็นโลหะคุณผู้ชมนะอาจจะเอาอะไรเคาะได้บ้างเนี่ยนี่ นะย้อนไปเมื่อ 30 ปีแล้วไฟเบอร์กลาสอ่างอาบน้ำไฟเบอร์กลาสผมเดาแล้วกันนะผมคิดว่าน่าจะยังไม่มีตรงเนี้ยเหล็กทั้งชิ้นคุณผู้ชมเหล็กทั้งชิ้นถ้าเอาไปขายนี่ผมบอกให้เลยว่าขัดสีออกนะคุณผู้ชมอาจจะไป ชุบทองเหลืองเนี่ยอาจจะเป็นอ่างอาบน้ำสมัยแบบคลาสสิกได้เลยนะครับเพราะเป็นโลหะหมดตรงนี้แพงมากอันนี้ยกให้ช่างช่างบอกว่าจะเอาไปให้ลูกเล่นน้ำนะครับอันนี้ยกให้เลยนะเพราะว่าจริงๆแล้วไปชั่งกิโลขายผมว่าก็ได้เป็นร้อยนะแต่ว่าไม่เป็นไรอันนี้ยกให้นะครับโอเคต่อมาอยากอธิบายต่ออย่างนี้คุณผู้ชม นะฮะเวลาเราช่างมาทำบ้านเนี่ยเราต้องเห็นอกเห็นใจช่างแล้วก็ช่วยเหลือเอื้อเฟื้อกันเพราะว่าช่างเนี่ยเขาก็ไม่ใช่เครื่องจักรอะเนาะเขาก็ขอนิดขอหน่อยผมก็ให้ไปอะไรประมาณนี้นะครับจริงๆท่านเจ้าของบ้านหลายท่านก็เป็นอย่างนี้นะที่เราเคยเจอมานะช่างก็ชอบขอนู่นขอนี่บางคนขอเกินเบอร์นะขอตังค์เจ้าของบ้านด้วยอันเนี้ยเราไล่ออกนะครับเราไม่สนับสนุนต้องบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยช่างบางคนเขาก็ไม่รู้กาลเทศะอะไรประมาณนี้เล่าให้ฟังนะต้องบอกว่าที่ผมเล่าจากประสบการณ์เนี่ยเราผ่านงานมาเป็นพันหลังนะดังนั้นเนี่ยในส่วนนี้เนี่ยเราเจอปัญหาหมดแหละแต่ประสบการณ์ที่เราเจอเนี่ยเราก็ปรับปรุงแก้ไขไปนะครับมาที่ห้องน้ำคุณผู้ชมห้องน้ำห้องนี้ใครจำมันได้ตรงนี้เป็นอ่างน้ำเนาะเป็นอ่างน้ำใช่ไหมตอนนี้เราเอาอ่างอาบน้ำเนี่ยออกแล้วแล้วเดี๋ยวผมจะแบ่งโซนนะโซนนี้จะเป็นโซนอาบน้ำก็คือจะ drop พื้นลงไปประมาณสัก7 เซนโดยประมาณมัน drop มากกว่านี้ไม่ค่อยได้หรอกเพราะว่าโครงสร้างเดิมมันล็อกสเปคไว้ถ้าคุณอยาก drop ไปเยอะคุณอาจจะต้องทุบทำใหม่อะไรประมาณนี้นะครับเพราะว่าสเปคเดิมมันล็อกไว้เนื่องจากพื้นห้องนอนโดนบังคับด้วยพื้นห้องนอนความสูงของพื้นห้องนอนบังคับอยู่ความสูงของพื้นข้างนอกก็บังคับอยู่เอาว่าคุณผู้ชมน่าจะเข้าใจแหละผมอธิบายสั้นๆซึ่งในส่วนนี้ ถ้าท่านเจ้าของบ้านบางท่านบอกว่าไม่เอาไม่เอาฉันจะเอา10 เซน10 เซนมาจากไหนตัวเลขนี้ตัวเลขนี้อาจจะมาจากสินแสคุณผู้ชมสินแสบอกว่าต้อง10 เซนตายแล้วตายแล้วครับพี่น้องตายแล้วครับคืออะไรช่างบอกว่าโอ้ยผมปวดตึบแล้วครับพี่น้องถ้าจะเอา10 เซนเนี่ยต้องสกัดพื้นลงไปแล้วพื้นเนี่ยถ้าสกัดไปเนี่ยก็ไปเจอแผ่นพื้นข้างล่างฝ้าข้างล่างที่เป็นท่อเห็นไหมถ้าสกัดบางๆมันก็เอาไม่อยู่อีกดังนั้นเนี่ยสินแสเชื่อได้ระดับหนึ่งนะครับแล้วก็ควรที่จะเข้าใจช่างด้วยในระดับหนึ่งนะไม่งั้นเดี๋ยวห้องน้ำคุณจะพังลงไปแล้วสกัดพื้นอ่ะสกัดมากๆเนี่ยไปเจอแผ่นพื้นไปเจอเหล็กสกัดกดไปอีกมันจะไม่แข็งแรงเอานะครับทีนี้ด้วยงาน renovate อย่างที่ผมบอกนะครับการ drop พื้นเนี่ยจากพื้นตรงนี้คุณผู้ชมห้องน้ำกับพื้นที่ผมยืนอยู่เนี่ยขออนุญาตใช้เท้านี่มันต่ำกว่าอันนี้มันสูงกว่านะครับถ้ามันต่ำมันสูงกว่าสมมุตินะมันต่ำกว่าสูงกว่า10 เซนแล้วคุณยังไม่ได้ปูกระเบื้องอ่ะแล้วคุณจะ drop 10 เซนได้ยังไงถูกไหมดังนั้นตรงนี้ต้องเข้าใจนะเพราะว่าบางทีเนี่ยถ้าคุณจะยืนการกระต่ายขาเดียวเลยกระต่ายขาเดียวเลยอัพปั๊บปั๊บ10 เซน10 เซนเพราะว่าสินแสบอกช่างอาจจะหนีกลับบ้านได้นะเพราะว่าช่างก็ไม่รู้จะทำยังไงไม่ใช่ช่างแบบไม่อยากทำนะแต่ช่างไปไม่เป็น
ไปไม่เป็น
นะครับอันนี้อธิบายก่อนถามว่าเราเคยเจอไหมเจอนี่เล่าจากประสบการณ์ซึ่งผมเนี่ยง่ายๆผม renovate ผมบอกช่างเลยมากสุด drop ได้กี่เซนช่างบอกว่า7เซนผมบอกว่าได้5-7 เซนผมลดเลเวลลงมาให้อีกถอยหลังอีกนิดนึงเพื่อที่จะให้ช่างทำงานง่ายขึ้นตรงนี้มอบเป็นไอเดียเพราะว่าถ้าคุณตึงอย่างเดียวเลยแบบเดียวเลยยากจริงคุณผู้ชมดังนั้นเนี่ยต้องยืดหยุ่นนะโอเค ตรงนี้ประมาณนี้นะตรงนี้เป็น drop พื้นแล้วเดี๋ยวเราก็จะทำการแยกโซนเปียกแห้งตรงนี้ก็จะ drop พื้นลงมาตรงนี้เป็นอ่างล้างหน้าจะวางไว้ตรงนี้นะแล้วก็ตรงนี้เป็นชักโครกวางไว้ตรงนี้ชักโครกอาจจะขยับมาตรงนี้นิดนึงเพื่อที่จะให้ center ระหว่างผนังกับโซนที่ drop ลงไป floor drain เรามี2จุดเพื่อที่จะระบายน้ำในโซนชักโครกแล้วก็โซนอาบน้ำด้วยถ้าจะเอา floor drain ไว้โซนอาบน้ำอย่างเดียวพอเรากั้นกระจกโซนชักโครกเวลาพื้นเปียกไม่มีทางระบายอันนี้ผมคิดว่าหลายคนคงเคยเจอถ้าใครเคยเจอคอมเมนต์กันมานะครับทีนี้ต่อมา ช่างบางคนนะครับต้องบอกว่าถ้าเจ้าของบ้านเนี่ยอยากจะทำตาม step ตัวเองยกตัวอย่างเช่นพื้นอันนี้เป็นพื้นพรม นะครับถ้าเจ้าของบ้านบอกว่าต้องรีบรื้อพรมให้ออกเลยนะครับเอาไว้นานๆเนี่ยไม่ดีนะครับเพราะว่าซินแสทักมาอีกแล้วนะครับซินแสบอกว่าพรมเนี่ยอยู่บ้านมันเก็บสิ่งสกปรกมันเก็บสิ่งไม่ดีต้องรีบออกไปเร็วที่สุดพอออกไปเสร็จคุณผู้ชมจะเจอปัญหาตรงที่ว่า พื้นข้างล่างเนี่ยนะครับเวลาช่างเก็บงานเก็บอะไรพวกนี้มันอาจจะยากนะยากคือเวลาสีหล่นใส่อะไรใส่เขาต้องอาจหาอะไรมาปูตรงนี้คุณผู้ชมต้องบอกเลยว่าอยากให้เข้าใจช่างนิดนึงเพราะว่าพรมอันนี้รื้อที่หลังก็ได้เพราะคุณยังไม่ได้มาอยู่ถูกไหมเหมือนผมเนี่ยผมยังไม่รื้อเลยรอให้ช่างเขาทาสีก่อนไม่ต้องเอาอะไรมาลองอะไรสีหยดใส่ช่างมันเพราะว่าตรงนี้ผมทิ้งอยู่แล้วนะครับใครดูคลิปแรกๆจะรู้ขี้นกนี่เต็มไปหมดเลยคุณผู้ชมนะอ่ะแล้วก็ด้านหน้าตรงนี้เอาตากล้องระวังกระจกนะค่อยๆเดินก้าวเท้ายาวๆตรงนี้ อันนี้คือเสาคล้ายๆเสาโรมันเป็นเซรามิกนะเป็นเซรามิกอ่ะตรงนี้แตกไปแล้วนี่แตกไปแล้ว จริงๆอันนี้ไม่ได้เป็นประเด็นกับผมหรอกไม่ได้มีประเด็นอะไรซื้อมาเปลี่ยนใหม่ได้อันนึงแต่ซื้อมาเปลี่ยนเสร็จสีมันจะไม่เหมือนเดิมมันจะเป็นสีใหม่กับสีเก่าผมก็เลยบอกว่าช่างงั้นทาสีขาวทับได้ไหมทาได้ก็ไม่ได้เป็นประเด็นอีกแต่ตัวผมเนี่ยอยากได้มินิมอลจริงๆอ่ะผมค่อนข้างประหยัดนะเดี๋ยวผมจะรื้อตรงนี้ออกแล้วก็ใส่เป็นอิฐช่องลมมันจะดูเหมือนเป็นสไตล์ Japanese style เดี๋ยวดูกันว่าตอนเสร็จแล้วเป็นยังไงรู้สึกว่าก้อนละ10 บาทมั้ง9บาท50 10 บาทผมไม่แน่ใจโดยประมาณแล้วแต่ลายนะก็เอามาใส่ราคาไม่สูงแล้วก็เป็น Japanese style ที่กำลังนิยมกันอยู่ด้วยนะครับอ่ะไปต่อสิ่งที่ผมพูดมาคุณผู้ชมทั้งหมดเนี่ยนะครับอาจจะเป็นปัญหาแบบน้อยๆเลยนะซึ่งแบบที่ผมเห็นอะไรผมก็พูดตามเนื้อผ้าวันนี้ไม่ได้มีสคริปต์เล่าจากประสบการณ์ว่าเหตุอันใดช่างถึงทิ้งงานถึงไม่ทำงานต่อช่างถึงอะไรพวกนี้นะครับอันนี้คืออีกเหตุปัจจัยหนึ่งนะครับเพราะว่าช่างบางคนเขาอยากทำงานให้จบแต่ว่าด้วยอุปสรรคบางอย่างเนี่ยมันแก้ไขไม่ได้ก็ต้องยืดหยุ่นเอื้ออำนวยต่อการเพื่อที่จะให้งานเนี่ยเดินต่อไปได้นะครับถ้าอีกฝ่ายหนึ่งตึงอีกฝ่ายหนึ่งก็งง นะอย่าง drop พื้นเนี่ยมันไม่ได้จริงก็ต้องเข้าใจ หรืออย่างบางเรื่องบางราวเนี่ยก็ต้องเห็นอกเห็นใจกัน อันนี้คือไม่ได้ทำคลิปมาเพื่อที่จะ protect ช่างหรืออะไรนะ อยากเล่าจากประสบการณ์ แต่ก็ใช่ว่าช่างเนี่ยจะไม่งี่เง่านะครับช่างบางชุดเนี่ยต้องบอกเขาเลยว่าก็มีปัญหาเหมือนกันงี่เง่าเหมือนกัน ซึ่งอาจจะทำไม่ตามสเปคไม่ทำตามแบบทำงานออกมาไม่สวยไม่เรียบร้อย ตรงนี้เป็นส่วนที่นะครับสมมุติว่าถ้าคุณทำงานกับผมนะเป็นส่วนที่บริษัทเนี่ยจะต้องเข้าไปควบคุมคุณภาพ ควบคุมคุณภาพให้กับช่าง อันนี้ท่านเจ้าของบ้านก็แจ้งผ่านบริษัทมาได้นะครับขออย่างเดียวคือไม่ต้องไปชี้ <laughs> เขาเรียกอะไรไม่ต้องไปชี้สั่งช่างโดยตรง ไม่งั้นเดี๋ยวช่างเขาจะเครียดในมุมมองผมนะครับก็สั่งผ่านบริษัทได้เลยนะครับเรายินดีให้คำแนะนำแล้วก็ถ้าเป็นลูกค้าเราโอ้เรายินดีแก้ปัญหาให้เลยนะครับอะไรที่มันไม่ถูกต้องนะครับแล้วก็ทำกับเรานี่ถ้าช่างจะทิ้งงาน บริษัทไม่ทิ้งแน่นอน บริษัทก็จะดูแลจนจบงานทุกเคสทุกคนเลยนะครับเพราะว่าช่างเนี่ยไม่เหมือนเครื่องจักรคุณผู้ชม ช่างเนี่ยเขามีอารมณ์เขามีอะไรหลาย ๆ อย่างเขามีความคิดของเขานะครับบางคนก็อีโก้สูง บางคนก็นิด ๆ หน่อย ๆเขาก็ไปแล้วเขาไม่อยากทำแล้ว ในส่วนนี้เนี่ยถ้าใครเคยเจอลองคอมเมนต์กันมาดู ผมคิดว่าหลาย ๆ คนเนี่ยนะครับจากที่ผมเล่ามาตั้งแต่ต้นคลิปยันตอนนี้คุณน่าจะเคยเจอปัญหาแบบผมบ้าง หรืออาจจะเจอปัญหาที่แตกต่างจากผม ลองคอมเมนต์มาดูว่าคุณเคยเจอปัญหาอะไรบ้างนะครับ แต่หลังนี้ช่างไม่ได้ทิ้งงานนะ พูดไปเดี๋ยวช่างเขาจะน้อยใจนะ <laughs> พูดเยอะนะครับ ช่างเขาทำงานให้เราเพราะว่าชุดนี้เขาทำงานให้เรามาแล้ว 3-4 หลัง ก็ถือว่าโอเคมากๆสำหรับงานรีโนเวทประเภทนี้ ถ้าใครสนใจอยากให้เราเข้าไปรีโนเวทนะครับติดต่อมาได้เลย และนะเรามีโปรโมชั่นพิเศษประจำเดือนด้วย add ไลน์ทิ้งไว้ก่อนนะครับถ้าสนใจทิ้งไว้ก่อนเลยแล้วเดี๋ยวเราจะยิงโปรโมชั่นไปเดือนหนึ่งเราจะยิงโปรโมชั่น1ครั้งนะครับถ้าคุณไม่ add ไลน์คุณจะไม่รู้โปรโมชั่นนะครับอันนี้ฝากไว้ก่อนคลิปนี้ถ้ามีประโยชน์ก็ลองกดแชร์ไปแล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์ปัญหาที่คุณเจอเกี่ยวกับช่างด้วยนะครับพบกันใหม่ในตอนต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ